สวัสดีตอนเช้าที่ออสเตรียค่ะทุกคน พวกเรานะคะจัดทริปมาเที่ยวที่ประเทศออสเตรียนะคะ ทริปสั้นนะคะ สี่ วันนะคะทุกคน นี่คือสถานที่ที่เราจอดรถนอนเมื่อคืนค่ะ มาถึงเมื่อคืนนะคะ ขับรถมาประมาณ ห้า ชั่วโมงนะคะ แต่ว่ายังไม่ถึงตัวเมือง <laughs> จอดรถอยู่ตรงนี้ค่ะทุกคน นี่ค่ะ มันเป็นสถานที่ให้จอดรถพักนะคะ แล้วก็ไปต่อนะคะ นี่ค่ะบรรยากาศเป็นอย่างนี้ค่ะทุกคน ถึงแล้วค่ะ กรุงเวียนนาประเทศออสเตรียนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปหาที่จอดรถกันนะคะ นี่บรรยากาศในเมืองของเขาสวยมากเลยค่ะ สีเมืองเขาสวยมากเลยอ่ะ ต้องใส่ชุดสีอะไรมาถ่ายรูปเนาะ ว้าว สวยงามมากเลยอ่ะ เชิญเนาะ ฟาร์เบ
Mhm.
ว้าว สวัสดีค่ะ เรามาเที่ยวด้วยกันนะคะ มาเจอหน้าแล้วค่ะ แต่งหน้าเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเปิ้ลจะพาเดินเข้าไปในเมืองนะคะ ทุกคน เข้าไปในเมืองเราจอดรถกันไว้ที่นี่ค่ะ ตรงสุสานนะคะนี่ สุสานใหญ่มากค่ะทุกคน เป็นที่จอดรถนะคะสำหรับนักท่องเที่ยวเนาะ แล้วก็นี่ค่ะเดินเข้าเมืองนะคะ เดินเข้าไปเที่ยวชมในเมืองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศนะคะ ของประเทศออสเตรียนะคะ ซึ่งเราขับรถผ่านบ่อยมากนะคะ แต่ยังไม่เคยได้เที่ยวจริงจังเลยนะคะ ก็จะวันนี้เป็นวันแรกนะคะ ที่ได้เข้ามาเที่ยวแบบในตัวเมืองในกรุงเวียนนานะคะ เป็นเมืองหลวงของประเทศออสเตรียนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ไปกันค่ะ รถจอดเยอะมากเลยค่ะ คนก็มาเดินเยอะเลยนะคะ
ม้าลายแล้วก็
โอ้มาดูม้าลายค่ะ
แล้วก็อันนี้ค่ะ
โอ้ ม้าลายน่ารักมากเลย ม้าลายกับยีราฟลูก ยีราฟ
ใช่ค่ะ
เดินจับมือกันตลอดค่ะ ไปที่ไหนก็เดินจับมือกันนะคะสองคนนี้ <laughs> แอบถ่าย <laughs> ลูกฝรั่ง ลูกฝรั่ง กระโปรงเปิดค่ะ ดูตึกเขาค่ะ สวยมากเลยทุกคน อันนี้ด้านนอกนะคะ ยังไม่เข้าไปภายในเมืองนะคะเนี่ย กำลังเข้านะคะ สวยมากเลย อ๋อตึกนี้สวยมากเลยทุกคน ดูเก่าๆโอ้กีตาร์เนี่ย <laughs>
Can we look?
ยะเคส
Sage mit B, ne? Das ist auch C-Dur. Das ist C-Dur. Okay. Und wenn man A spielt, ist zum Beispiel D-Dur. Nein, das ist D.
โอ้ดูอันนี้ค่ะ สวยมากเลยค่ะทุกคน ว้าว นี่คือบรรยากาศในเมืองนะนี่ ตัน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 แล้วเขาจะชนออกมาก็บอกด้วยนะคะ
ฮะ
อ๋อ คนไม่ค่อยเยอะค่ะ เขาทำงานกันนะคะ วันนี้วันศุกร์ค่ะทุกคน
ที่มีด้วยเหรอ
ขนมน่ากินมากเลยค่ะทุกคน
อยากดื่มสมูทตี้
โอ สามีเปิ้ลบอกว่าที่ประเทศนี้นะคะ ของเด่นก็คือจะเป็นพวกขนมของหวานเค้กพวกอะไรเงี้ยค่ะ
หนูอยากกินน้ำสมูทตี้
เป็น dessert พวกของหวาน อะไรเงี้ยอร่อยต้องมาชิมที่นี่นะคะ ที่ประเทศนี้
หนูอยากชิมตอนนี้เลยอะค่ะอยากสมูทตี้
โอ้ยเดี๋ยวก่อนค่ะ ยังไม่เดินถึงไหน เดินดูจะกินอู้
อืมอยากกิน
ที่นี่สวยมากเลยค่ะ เป็น park ใหญ่นะคะ ดูต้นไม้เขาทำสวยมากเลย ทางนี้เย้ไป มาดู นี่ค่ะมาดูกันค่ะทุกคนพระราชวังสีเขียว <laughs> เปิ้ลไม่รู้ว่ามันคืออะไรมันสวยมากเลยค่ะ โอ้ ดูค่ะทุกคนสวยมากเลยอ่ะ โอ้ย ดู มันเหมือนฝันมากเลย ว้าว <laughs> สวยมากเลย ดูปราสาท ที่นี่มันจะเป็นแบบว่าสวนพืชพันธุ์ไม้อะไรประมาณนี้ค่ะทุกคนเปิ้ลไม่เข้านะคะ เพราะว่า
เข้าไม่ได้อยู่แล้วค่ะ
ทำไมคะ
ไม่มีประตูให้เข้า
ไม่มีประตูให้เข้าแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นสวนสัตว์คนต่อแถวเพียบเลยค่ะทุกคนสวนสัตว์ใหญ่นะคะ อ๋อมาดูน้ำพุ่งน้ำพุกันดีกว่า คนนี้เดินแป๊บเดียวก็เหนื่อยแล้วค่ะ
อืมสวย
โอ้โหสวยเนอะ เป็นสวนบอนไซอะไรประมาณนี้
สวนบอลอะไรนะ
บอนไซ <laughs> มาคิดว่า
เพราะอยากเล่นน้ำแล้วอ่ะ
เขาบอกว่าห้ามคนลงนะคะ ฉีดน้ำใสๆไป แล้วมานั่งทำอะไรกันตรงนี้คะ ฮะ ทำอะไรคะ
ก็ดู
<laughs> Was Video
Was, Video?
อาโซ อาโซ
Wie Video? Wolltest du mal ein Foto machen?
วิดีโอ กระรอกค่ะกระรอก เดี๋ยวจะพาทุกคนเดินเข้าไปดูปราสาทนะคะ ที่นี่เป็นเขตของพระราชวังอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะทุกคน เดี๋ยวมันจะไปดูมานะคะ ว่าข้างในเป็นอะไรนะคะ เป็นปราสาทนะคะจะพาทุกคนเข้าไปดูกันค่ะ ขาหมดแรงค่ะ
หมดแรงอ่ะ
มาถึงก็สั่งไอติมก่อนเลยค่ะทุกคน ร้านไอติมน่ารักน่ารัก ถึงปราสาทแล้วค่ะ
ใช่ จริงๆนะ
อู้ทุกคนปราสาทใหญ่มากเลยค่ะ
อยากเข้าข้างในอ่ะ
อู้เดี๋ยวป้าจะพาเดินไปดูน้ำตกตรงนั้นนะคะ สวยมาก
ไม่เรียกอะไร
เป็นทุ่งดอกไม้หน้าปราสาทน่ะนี่แกเห็นไหม
Wo gehen wir zuerst hin?
หืม ซินก็ได้นะ
Was du so?
ไปดูน้ำตกก่อนค่ะทุกคน โอ้ยเขาทำสวยมากเลยอ่ะ ข้างบนก็เป็นแบบ โอ้โห อยากให้ทุกคนมาชมด้วยกันจังเลย
ข้างในเหรอ
นี่ค่ะ มีให้ขี่ม้าด้วยนะคะ นั่งรถม้าเหมือนแบบพระราชินีพระราชาอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคน
อยากนั่งบ้างอ่ะ
<laughs> อยากนั่งมั่งอ่ะ โอ้ สวยงามมากเลยจ้าทุกคน พระราชวังแห่งนี้ สมกับที่ได้มาสวยจริงๆค่ะทุกคน สวยมากๆเลยค่ะ สวยแล้วเขาก็แบบค่อยชีวิตค่อยๆเป็นค่อยๆไปไม่เร่งรีบนะคะ แฟนเปิ้ลบอกว่า เขามาที่นี่ครั้งหนึ่งแล้วเขาก็เลยอยากพาเปิ้ลมาสวยดีอะไรเงี้ยค่ะ
แล้วก็หนูด้วย
ใช่ให้หนูมาด้วย ทุกคนมาดูมาดูมาดู ฮันนี่ เขามาฮะ ว้าว โอ้ กว้างใหญ่ไพศาลมาก น้ำตกที่แบบโอ้ยเขาเรียกว่าอะไรน้ำพุที่ทำได้สวยมากเลยนะ นี่ค่ะพร้อมกับมองกลับไป เจอวังอยู่ตรงนู้น โอเคแล้ว สวยมากเลยค่ะทุกคนลองดูใกล้ๆนะคะ
Soll ich auch nochmal probieren?
แย่งกันกินไอติมนะคะ โอ้โหโซซูวีทอ่ะ โอ
Mm.
้
Mm.
<laughs> นั่งกินท่ามกลางหน้าปราสาทนะคะ สวยจังเลย ดูค่ะวิวในเมืองค่ะทุกคน เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปข้างบนค่ะทุกคน นู่นจากปราสาทข้างล่างนะคะ เดี๋ยวเรากำลังจะพากันเดินขึ้นไปตรงประตูเมืองตรงนั้นว่ามันมีอะไรนะคะ นู่นเคสขยะลูกวิ่งเลย นี่ค่ะถึงแล้วค่ะ คืออะไรก็ไม่รู้ น่าจะเป็นพระราชวังสูงอะเนาะ มองลงไปด้านล่างค่ะ วิวเมืองค่ะทุกคน สวยมากเลยอะ ดูวิวเมืองข้างหลังค่ะ อากาศประมาณ ยี่สิบห้า องศานะคะ ดี ไม่ร้อนมากนะคะ แต่ว่ามีแดดมีอะไรเงี้ย บรรยากาศดีมากค่ะ เราหนีจากประเทศเยอรมนีที่กำลังฝนตกนะคะ มาที่ประเทศออสเตรีย พูดไปก็เหนื่อย เดินขึ้นมาอย่างสูงเลย สถาปัตยกรรมสวยมากเลยค่ะ เข้าไปดูข้างใน แดดส่องนะคะ มันเลยถ่ายออกมาได้ไม่สวย เขาพาเด็กๆมาทัศนศึกษากันนะคะ ขึ้นข้างบนกันดีกว่าค่ะ เราไปดูกันนะคะว่าข้างบนคืออะไรนะคะ อ๋อเขาขึ้นมาชมวิวถ่ายรูปกันอะไรเงี้ย ถ่ายรูปชมวิว อ๋อเขาไม่ให้เข้า เป็นร้านกาแฟเนี่ย ข้างในเป็นร้านกาแฟนะคะทุกคน
น้ำมันเข้าได้ตรงนั้นน่ะ
อืม มาดูตรงนี้ดีกว่า เราลงมาดูน้ำตกค่ะสวยมากเลย ไหนลูก โอ้ โอ้ โอ้พระราชวังของใครคะ
ฟังหนู
ของหนูค่ะทุกคน พระราชวังของเค้กค่ะ มาดูค่ะประติมากรรมค่ะทุกคน
ตาลำตะกร้าปลาแหย่ปลา
นี่ค่ะตัวปราสาทค่ะทุกคน เรากำลังเดินเข้าไปแล้วก็จะมีสวนดอกไม้ แบบนี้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  นี่ค่ะ ไปค่ะ เข้าข้างในปราสาทกันค่ะ เสด็จพ่อเสด็จแม่รออยู่นะคะ <laughs> ใช่ไหมลูก โอ้เดี๋ยวเรามาซื้อเหรอลูก นี่ ข้างในนะคะ กว้างขวางมากเลยค่ะ นี่ด้านในของปราสาทนะคะ เขตพระราชวัง
แต่ว่ามันเข้าได้ไม่ใช่หรอ
ชัส ชินเดนมูเซียม อ๋อ สำหรับเด็กนะคะ เป็นพิพิธภัณฑ์ของเด็ก โอ้อยากเข้าไหมคะ ซีวิวอันนี้ ไปค่ะ อุ้ยราคาแพงมากเลยทุกคน โอ้ สามสิบหกยูโรค่ะทุกคน โอ้ย my god โอ้ นี่ค่ะ เข้ามาในพิพิธภัณฑ์แล้วนะคะ ทั้งหมด สามสิบหก ยูโรค่ะทุกคนก็พันกว่าบาทนะ ดูด้านบน ว้าว น้องโครเบสโอ้เชิญพบกับเจ้าหญิงเคสค่ะ
มาใส่
ว้าว ดูเครื่องแต่งกายของของเล่นของลูกของพระมหากษัตริย์เนาะพระธิดาพระมเหสีอะไรเงี้ยพระธิดา พระธิดาพระบุตรพระจิตอะไรต่างๆ ค่ะมาดูห้องนี้กันค่ะ เป็นประวัติศาสตร์นะคะ ของที่นี่นะคะ เวลาเขาประชุมกันเห็นไหมคะอ๋อนี่พระราพระน่าจะเป็นแม่ของพระราชานะคะ มอบพระราชมงกุฎให้ เป็นรูปรูปจริงนะแล้วก็อันนี้คือ เนี่ย พระราชวังจริงเอ้ยแบบทายาทเนาะอ๋อเครื่องแต่งกายของลูกๆนะคะ ของพระราชธิดาพระราชดูด้านบนค่ะทุกคนอ๋อทุกคนเข้ามาดูห้อง เครื่องทรงของพระราชธิดาของอะไรเนี่ยต้องเรียกก็ไม่ถูกสักทีสวยมากเลย เก่าแก่มากเลยนะเนี่ยโคมไฟสวยมากเลย
สวยอ่ะ
สวยเนาะดูชุดเดียว ชุดของพระราชธิดาใช่ มาดูนะคะ
Oh, macht ein Video.
Darf ich mithelfen?
Gehört es bestimmt. Nein.
มาดูความเร็วของป๊าป๊า
Das ist bestimmt das da drin, oder?
Dann
หนูทำได้ไหมลูก
ทำได้ มีข้างล่างอีกอะ เดี๋ยวไปเล่นนะ
ก่อปราสาท
Still unten das
So.
เป็นห้องเด็กเล่นของพระรา เขาเรียกว่าอะไรเนาะโอ๊ย ธิดาบุตรธิดาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้น่าจะสร้างใหม่ <laughs> ม้าเขายืนรอทำงานค่ะทุกคนดูสิ น่ารักเนาะรถม้า ไม่รู้กี่นาทีนะคะ แต่ว่าห้าสิบยูโรก็ประมาณเกือบ สองพันนะคะทุกคนขี่ครั้งหนึ่ง เราจะเข้าไปกินในนี้นะคะทุกคนกินเค้กแล้วก็กาแฟในนี้นะคะ สามีเปิ้ลบอกอร่อยมาก เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าจะอร่อยขนาดไหน
อยากดื่มน้ำสมูทตี้
น้ำอะไรคะ
สมูทตี้
นี่ค่ะถ้าเข้ามาในร้านอาหารนะคะ เราจะต้องมี เอ่อแอปพลิเคชันสำหรับว่าเราฉีดวัคซีนแล้วอะไรเงี้ยค่ะ เขาก็จะเช็คทุกคนเลยนะคะ
ต้องการทุกอย่าง
ใช่ แล้วก็จะได้นั่งในร้านอาหารได้แบบนี้ค่ะ ของเคสก็จะมีที่ตรวจมาแล้วนะคะ ก็ไปหรอทำมาดูอาหารของที่นี่ค่ะทุกคน หน้าตาอาหารจานนี้นะคะ สิบห้ายูโรค่ะ ไม่แพงมากแล้วก็ของขึ้นชื่อของที่นี่ก็คือชนิตเซล ก็คือหมูชุบแป้งทอดนั่นแหละค่ะ ไปค่ะ กินกันได้เลยค่ะ
ไม่ได้กิน
อ่าของคาวไปแล้วค่ะต้องกินของหวานนะคะ
แม่อยากดูเหมือนกันน่ะ
เปิ้ลสั่ง เดี๋ยวเปิ้ลจะให้ดูนะคะ มาที่นี่ต้องสั่งของสามีเปิ้ล แบบนี้ค่ะ ก็เป็นแอป แอปเปิลแล้วก็ทำจากแป้งเป็นอะไรก็ไม่รู้เป็นของหวานนะคะ เดี๋ยวรอดูนะคะ มา ดูของหวานเราค่ะทุกคน
Haben sie anscheinend nicht mehr.
โอ้ยน่ากินมากเลยค่ะ กาแฟแล้วก็อันนี้ของเปิ้ลนะคะ อันนี้ต้องมาแล้วต้องสั่งค่ะ อันนี้เป็นไฮเซส
Apfelstrudel.
Apfelstrudel มันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าถูกมีของยายเคสค่ะ น่ากินมากเลยค่ะ เชิญเลยค่ะ ของหวานค่ะทุกคนยามบ่ายนะคะ ไปด้วยกันเลยค่ะ ไหนลองกินให้มามาดูอร่อยไหม
อืม
อื
อยากเอาอันนี้ออกอ่ะ
ม เอาเลยค่ะ ช้ามาดูของป๊าป๊าแบบน่ากินมากเลย ดูข้างในของเค้กนะคะ อร่อยไหมคะ <laughs> อร่อยมากเลยค่ะ เดี๋ยวของสามีเพื่อนค่ะ อันนี้เจาะ อืมมันเยิ้มแบบนี้ โอ้
แล้วก็ช็อกโกแลต
อ้ำเลยจ้ะ โอ้ยน่ากินมาก อืม มาเจาะของเปิ้ลดู
มาดู
อืม ค่าเสียหายค่าอาหารวันนี้ค่ะทุกคน เจ็ดสิบสี่ ยูโรค่ะ คูณอ่า สามสิบแปด สามสิบเก้า นะคะ <laughs> หนึ่งมื้อค่ะ แพงมาก แต่ว่าก็ได้กินทั้งคาวแล้วก็หวานนะคะทุกคน คุ้มอยู่ค่ะ นี่ค่ะ คืนนี้เรามาจอดรถนอน ตรงนี้เป็นสระว่ายน้ำนะคะ น้ำอุ่นข้างในนะคะ เดี๋ยวเราจะไปว่ายน้ำนะคะ แล้วก็อาบน้ำที่นี่เลยนะคะ เพราะว่าเราจอดรถนอนฟรีตรงนี้ค่ะทุกคน นี่เป็นที่จอดรถฟรีนะคะ ก็คือมีน้ำมีอะไรให้นะคะ มีก๊อกน้ำมี ที่เทส้วมอะไรให้ทุกอย่างนะคะ แล้วก็เราก็จอดแล้วก็นอนตรงนี้ได้ มีเพื่อนบ้านด้วยนะคะ สองสามคันอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ไปว่ายน้ำอาบน้ำในสระว่ายน้ำนะคะ แล้วก็มานอนที่นี่ แล้วพรุ่งนี้ก็ไปเที่ยวกันต่อค่ะทุกคน บรรยากาศนั่งเล่นนะคะ กินผลไม้ค่ะ ผลองุ่นที่นี่ก็หวานหวานอร่อยค่ะ นี่ สระว่ายน้ำค่ะ คนก็มาว่ายน้ำนะคะ เดี๋ยวเราไปว่ายตอนเย็นๆค่ะทุกคน นี่ค่ะ พาสาวน้อยมาว่ายน้ำตอนเย็นค่ะทุกคน ห้องเก็บของเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ข้างในจะเป็นที่ว่ายน้ำ เปลี่ยนชุดลูก กลับมาแล้วค่ะ กลับมาแล้วค่ะ โอ้ เก่งมากเลยเคส เยี่ยม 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 โอ้ ว่ายน้ำมา ป๊าป๊าสอนว่ายนะคะ ว่ายน้ำเป็นแล้ว เย้ ถึงแล้ว เฮ้
Ohne Pause.
อ เย้